สมบทบาทเลยพี่ เห็นเห็นเห็นท่าขี่ยืดๆตอนนี้พี่นึกถึงอะไร นึกถึงอะไร
เออนึกไอ้นี่อยู่นะครับแบบมัน
กำลังนึกอยู่ใช่ไหม
มันมันคุ้นอ่ะมันมีความคุ้นของ
มีความคุ้นคุ้นตา
เออรถรถคนนี้ผมผมผมรู้จักนะว่ามันแฟตบอยแต่ว่า
อ่ะ
มันมันเหมือนผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับเนี่ย
เคยเห็นนานแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาเอาง่ายเลยเคยเห็นเนี่ยนั่นคือน่าจะต้องมีแบบ ไม่ไม่ใช่แค่แบบสิบปีนะต้องมีร่วมสามสิบปี
อ่าใกล้เคียงนะ
ใช่ไหม
ครับคันนี้คือ เนี่ยดู
มัน iconic เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มันคุ้นตามากคือเมื่อกี้เห็นท่าขี่ผมเข้ามานี่พี่ต้องนึกถึงหนังเรื่องอะไรสักอย่างใช่ไหม
อืมเริ่มมีเขาแล้ว
ที่ที่ ที่นักแสดงนำนี่คือกล้ามใหญ่ๆเป็นหุ่นยนต์มาจากต่างดาวเรื่องอะไร
เออ
ไอโรบอท
น่าไม่ใช่แล้วครับ อ่าคนเหล็กแน่นอนใช่ไหมคันนี้
ถูกต้องท่านผู้ชมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผม ผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะช่อง Follow P Channel แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับพี่อ้น BKA Bike สิงห์บุรีเช่นเดิมนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าเรามีรถที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ Harley-Davidson มา present มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมคันนี้ ปกติเนี่ยบอกเลยว่า ผมถามพี่อ้นก่อนแล้วก็ถามท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเคยเห็น Fat Boy พี่อ้นเคยเห็น Fat Boy หลายหลายคันไหมผ่านตาเข้ามา
เยอะ เยอะเยอะมากครับ
ผมบอกเลยนะว่าคันที่พี่เห็นแทบจะทุกคันเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นรุ่นลูกหลานละรุ่นหลานเหลนด้วยซ้ำรุ่นเดอะ
ครับ
รุ่น original ยุคบุกเบิก ต้องคันนี้
อืม
คันนี้นะท่านผู้ชมนะฟังดีๆนะครับผมคือ Harley-Davidson Fat Boy ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม
ตรงปีภาพยนตร์เรื่อง Terminator ภาคสอง Judgment Day คนเหล็กสองวันพิพากษาโลก
อืม
นี่ แล้วคิดดูว่าเราไปหามาได้ยังไงดีกว่า
ครับ
รถ Fat Boy ที่เป็นตำนานนะท่านผู้ชมนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่สำคัญท่านผู้ชมมาดูนี้เลย ทะเบียนแท้นะครับผม
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทะเบียนนี่ตรงกับ
ใช่ครับทะเบียนตรงเลยเก้าเก้าหนึ่งนี่ถ้ามีหนึ่งข้างหน้านี่เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่นมาเขียนให้ได้ไหมปากกาเมจิก ไม่ได้
ได้ครับ
น่าจะโดนซุย
อ่าครับอุ๊ย
<laughs> น่าจะน่าจะโดน
ทะเบียนนี่ขายพร้อมรถหรือเปล่าครับเนี่ย
พร้อมรถเลยครับคือท่านผู้ชมสบายใจได้ว่าเฮ้ยรถปีเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นรถทะเบียนแท้หรือเปล่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าคุณขี่คันนี้ไปคุณบิดไปให้หมดปอกเลยนะทะเบียนแท้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการแน่นอนขี่ไปสบายใจได้นะครับผมภาษีพรบ ครบทุกอย่างนะสบายใจได้เลย
อืมเยี่ยม
ระดับพวกเรา P Follow P กับพี่อ้น BKA Bike เราไม่ขายรถสรรพสามิตอยู่แล้ว
ครับ
นะผมบอกเลยนะใครที่สงสัยว่าเฮ้ยผมจะขายรถสับไอ้สรรพสามิตหรือเปล่าผมบอกเลยทะเบียนแท้ทุกคันนะท่านผู้ชมนะนะถ้าไม่ยังไงก็มาดูได้นะนะครับเรามาพูดถึงคันนี้ต่อดีกว่าเราอาจจะนอกเรื่องไปไกลนะครับผู้ชมนะคันนี้เป็นรถที่ผมบอกเลยว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมแบ่งปันให้เรานะนะครับเราก็เลยถือโอกาสนำรถคันนี้พอเขาแบ่งปันปุ๊บเราก็เลยเอามาขายต่อเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมต่อไงเพื่อสานฝันวัยเด็กที่ท่านผู้ชมบางคนที่อาจจะเคยดูหนังเรื่อง Terminator ตั้งแต่คุณอายุสิบขวบด้วยซ้ำตอนโหผมบอกกันนะพี่รถปีเก้าหนึ่งเนี่ยผมยังไม่เกิดตอนนั้นนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยรถที่อาโนเขาขี่เนี่ยมันเป็นรถปีอะไรถูกป่ะ
ครับ ครับ
มันจริงๆแล้วคือหนังเนี่ยมันฉายปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคันนี้ก็คือปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงปีที่หนังฉายเลยท่านผู้ชมนะดูลวดลายนะครับผมเดี๋ยวเราจะมี
อืม
insert ให้ดูนะครับ insert ให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าลายที่คุณอาโนเขาขี่เนี่ยลายนี้เลยสีนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ให้ท่านผู้ชมลองดูความงามรอบๆคันนะครับผมรถคันนี้ก็คือมาในสภาพแบบมีของแต่งแหละก็คือมีกองมีท่อกันล้มกันล้มอะไรเรื่องปกติแล้วก็ความคลาสสิกของเขานะครับท่านผู้ชมมาดูตรงนี้สวิตช์เนี่ยพี่เห็นไหมเดิมๆเลยผมบอกเลยว่าเดิมสวิตช์ที่ยังเป็นสวิตช์เหลี่ยมอยู่เลย
อืม อ่าผมพูดตรงๆผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับสวิตช์แบบเป็นเหลี่ยมแล้วเป็นเหมือนอลูมิเนียมเงี้ย
เห็นไหม ใช่ไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่แล้วพี่ดูตัวตัวนี้นี่พี่ดูนะ
อ๋อนะปัด
ปึ๊บนี่เห็นไหมเป็นไฟ
อ๋อนี่
นี่เป็นไงครับ
เออเหมือนเหมือนรถสมัยเก่าเลยอะที่
นี่เป็นรถสมัยเก่าเลยครับผม
ที่ขึ้นไฟเกียร์ว่างเกียร์เนี่ยบอกบอกเป็นแบบเหมือนพวกเมดพวก
ใช่ ใช่ครับใช่เลยคือรถสมัยเก่าคือคันนี้คือให้อารมณ์คือความเป็นวินเทจความเป็นคลาสสิกความเป็นตำนานมีในคันนี้ครบทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะอ่ะมาดูตัวนี้มีเบาะแต่งมานะครับผมนี่เบาะยาวอืมโอ้พี่ผมชอบพักเท้ามันยังคลาสสิกอะพี่ดูดิเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยความคลาสสิกดูดิ
ครับ
นี่เดี๋ยวพี่ดูเห็นไหมตรงนี้โอ้โหมีลายหัวกะโหลกกับ Terminator ด้วยไงโอ้โหเป็นไงอะโอ้โหดูลวดลายท่านผู้ชมคือให้เราพูดตรงๆนะท่านผู้ชมนะคือเราจะบอกว่าเฮ้ยบางคนถามรถสีเดิมไหมคุณรถปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันต้องมีเก็บสีมาอยู่แล้วแหละอันนี้ต้องยอมรับตรงๆถูกปะ
<laughs> เก็บ ครับ
มันต้องมีเก็บสีอยู่แล้วเพราะไม่มีทางที่มันจะดันได้แต่เราเก็บมาเนียนเก็บมาดีนะท่านผู้ชมนะดูมงโคมาโคนเห็นไหมพี่เงาวับเงากิบ
อืม โอ้โห
นี่เห็นไหมคือตำนานขนาดนี้นะท่านผู้ชมคือคุณจะไปหาจากไหนอะแต่ตอนนี้เรามีมาให้แล้วอะคือเราไม่ใช่ร้านใหญ่ร้านใหญ่โตอะไรแต่เรามีรถคุณภาพมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมตลอด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Follow P Channel แล้วก็ BKA Bike สิงห์บุรีนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะดูกันต่อเลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหสภาพฝั่งนี้ก็จิบเห็นไหมสภาพเครื่องนี่คือผมบอกเลยนะเครื่องไม่ดำ
แห้งมากแห้งมาก
เขาเรียกว่าเครื่องไม่ดังควันไม่ขาวนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โหคลาสสิกมากท่านผู้ชม
อืม
ดูความคลาสสิกนะครับผม นี่เห็นไหม ชุดกระทรวงมะพร้าวอะไรคือมา คือมันเก็บทุกอย่างคันนี้ นะครับ ใครได้ไปก็คือรถพร้อมใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงสเปคตัวรถนะครับผมตัวรถเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะสเปค หนึ่ง เอช ดี นะครับผม ก็คือรถเมกาแท้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ Evolution พี่เคยได้ยิน ตำนาน Evo ไหม
อ่ะอันนี้แหละครับได้ยิน
สปริงเกอร์เครื่อง Evo
อ่า
นู่น Evo คันนี้เป็น Fat Boy เครื่อง Evo แปดสิบแปด cubic พันสี่ร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมนะครับ เป็นคาบูนะ ของแต่งก็คือตัวนี้กรองอากาศนะครับผมจะเป็นกรองอากาศอ่า Hypercharger Hurricane
อ่า
Hypercharger นะครับผมดูข้างหน้าเห็นไหมที่เวลาเราขี่ไปมันจะปิดเปิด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 โอ้โหคลาสสิก
อืมเหมือน Fast and Furious
มันหาไม่ได้
ใช่ครับ
มันหาจากไหนนะ แล้วก็ตัวท่อนะครับผม อันนี้ของแต่งผมจะบอกแค่หลักๆนะ ก็คือตัวท่อเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว Vance and Hines Big Shot Structure นะครับผม Big Shot Structure Structure ก็คือเหมือนทำให้ตกใจอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าเวลาสมัยก่อนอะมันไม่มีท่ออะไรเยอะแยะใช่ไหมสมัยนี้มันโอ้โหแค่นี้เบาๆ
อ่า
สมัยก่อนคือท่อนี้ก็คือแบบเฮ้ย ทำให้ตกใจแล้วอ่า
ตกใจแล้ว ลั่นลั่นแล้ว
ใช่ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมานี่คือผมก็เกิดไม่ทันนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เอาว่าเอาเป็นว่าผมบอกท่านผู้ชมได้คร่าวๆแล้วกัน แต่สภาพโดยรวมของคันนี้คือถ้าเราไปบอกว่าสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว เอาเป็นว่าผมบอกให้เลยนะว่าสภาพคันนี้โดยรวมคือเกิน เก้าสิบ คุณสามารถซื้อไปใช้งานได้แน่นอน หรือถ้าคุณอยากซื้อสะสมคันนี้ก็ได้หมด
ไม่ผิดหวัง
ไม่ไม่ว่าจะซื้อขี่ซื้อสะสมก็ไม่ผิดหวังนะครับผม คือคุณซื้อเก็บไปยังไงก็คุ้มนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันหาไม่ได้ ประเด็นเลยอะแล้วมันทะเบียนแท้ท่านผู้ชม
ครับ
มันจะหาจากไหนคือผมก็เคยผ่านตา Fat Boy มาหลายคันมากนะ เคยขี่เคยลองเคย test ตั้งแต่ Fat Boy Twin Cam Fat Boy เครื่องมิวอกกี้ผมผ่านมือผ่านตาลองขี่มาแล้วทั้งนั้น แต่ Fat Boy Evo คันนี้เป็นคันแรกในชีวิตผม และผมคิดว่ามันอาจจะเป็นคันสุดท้ายแล้วด้วย เพราะผมก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังสนใจนะผมคุณอยากเป็นตำนานนะคุณซื้อไปคุณไม่ต้องมากลัวว่าเฮ้ยโอ้เสียเงินหลายแสนบาทแล้วโหต้องมาได้แค่นั่งมองหรอคุณซื้อขี่ไปเลย ตามสบายนะขี่ได้แน่นอนเพราะว่าผมลองมันแล้วนะครับผู้ชมก็เดี๋ยวต่อไปก่อนที่เราจะไปพูดถึงราคาเดี๋ยว เราสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่านะ ความคลาสสิกของ Fat Boy ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Evolution แปดสิบแปด Cubic นะครับผมมาลองฟังพร้อมกัน เครื่องไม่ดังควันไม่ขาว ไงคือเครื่องดีไม่ดีท่านผู้ชมผมสตาร์ททิ้งไว้นะคือไม่มีดับนะท่านผู้ชมสตาร์ทติดง่ายมากคุณจะซื้อขี่ก็คือขี่ได้สบายๆเลยแล้วผมบอกนะขี่ไปที่ไหนนะท่านผู้ชมนะใครก็มองมันโคตรตำนานนะ Fat Boy Milwaukee Eight พี่อ้นเห็นเยอะไหมท่านผู้ชมเห็นบ่อยไหม
เห็นอ่ะบ่อยครับ
โคตรบ่อยเห็นจนเกลื่อนตลาดไปแล้ว Fat Boy Twin Cam ก็เห็นบ่อยถูกป่ะ Fat Boy Low Fat Boy Standard เห็นบ่อยคุณเคยเจอคันนี้ปะล่ะกูจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมคือก่อนที่เราจะเอารถขายเนี่ยเราก็ได้เอารถคันนี้คือไปล้างขัดขัดสีฉวีวรรณเขาเรียกว่าจับอาบน้ำ
ครับ อ่า
นะคือคนที่เป็นคนล้างอ่ารับรับทำรถให้เราเนี่ยล้างรถให้เราเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรนะคันนี้เขาเคยเห็นตั้งแต่สมัยเขายังเด็ก
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาแค่ได้ล้างได้จับนะครับได้มองมันคือเติมเต็มความฝันของเขาแล้วแต่สำหรับใครที่พร้อมนะท่านผู้ชมแต่ผมบอกเลยคันนี้นะมีมาให้เห็นไม่บ่อยแน่นอนที่จะเป็นรถทะเบียนแท้นะครับปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงปีนะบอกเลยว่าคันนี้ตอนแรกก็ไม่อยากจะขายแต่พูดไปพูดมาปุ๊บก็ตัดสินใจว่าคุยกับพี่อ้นแล้วแหละเมื่อกี้คุยกันเมื่อกี้เลยส่งกระแสจิตคุยกัน
อ่า
ว่าเราแบ่งปันท่านผู้ชมดีกว่านะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยหลงรักจริงๆคลั่งไคล้จริงๆซื้อไปคุณจะไปใช้งานหรือจะซื้อไปขี่ก็แล้วแต่เลยถูกไหมแต่ก่อนที่จะขายผมขอคอมสักทีได้ไหม
ได้ได้ได้ครับจัดอีกรอบนึง
นี่
เสียดายจริงๆอ่ะ
นี่ไงพี่คือท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันหนักนะมันไม่หนักนะมันเบาเบาเบามากนะเบามากๆครับท่านผู้ชม
เบามาก คันนี้ตัวจริงเบามาก จุดศูนย์ถ่วงก็ดีด้วย
ใช่นี่ผมคอมแล้วเป็น Terminator ไปเลยโอ้โหอาโนเลย
<laughs> พี่อโน
นี่ผมไงสุดอะคือรถโอ้โหคือคือเอาง่ายเลยผมปลดล็อกตัวเองละสำหรับ Fat Boy ที่แบบเรียกได้ว่าเป็นตำนานที่สุดผมปลดล็อกตัวเองได้แล้ววันนี้ท่านผู้ชม Fat Boy หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Terminator สอง Judgment Day วันพิพากษาโลกมีมาแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล บี เค Bike สิงห์บุรีไม่ต้องไปดูถึงพิพิธภัณฑ์อเมริกงอเมริกาฮอลลีวูดคุณมาดูนี่เลยประเทศไทยสิงห์บุรีมีแต่อยู่นานไหมไม่รู้แต่คิดว่าไม่นานนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าราคาที่เราจะเปิดต่อไปนี้เป็นราคาที่บอกได้ว่าแบ่งปันท่านผู้ชมจริงๆคือจริงๆรถพวกนี้เนี่ยคือบอกว่าเป็นเครื่อง
อ่า
อี โว นะอย่างสปริงนี่คือขายกันเป็นล้านนะ
ครับ
นะอันนั้นคือสปริงเราเราไม่เทียบกันนะแต่คันนี้เป็น
ครับ
Fat Boy เป็นตำนานนะครับผมเป็น iconic ของ Harley-Davidson ผมพูดตลอดว่าโมเดลที่ทำให้เรารู้จัก Harley-Davidson คือ Fat Boy ถูกไหม
ใช่ครับ
เป็นโมเดล iconic ของ Harley คันนี้เราแบ่งปันที่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
อื้อหือ
Fat Boy ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตรงปี อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ขี่ Fat Boy ปีนี้รุ่นนี้ในหนังเรื่อง Terminator ภาคสองเดี๋ยว insert ให้ดู
อื้อหือ
นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้นะผม ช่วงนี้เราก็ห่างหายไปนานเนื่องจาก
อ่ะน้ำ
สถานการณ์ที่ตอนแรกน้ำจะท่วม
น้ำท่วมครับ
นะเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมเพราะถ้าเสียหายไปนี่เราไม่ไหวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะใครอยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้นะ <laughs> ครับผมก็ฝากไว้นะครับผมกับ YouTube Channel Follow P Channel นะผมแล้วก็ BKA Bike สิงห์บุรีของทางพี่อ้น BKA Bike นะผมฝากไว้ใครที่ดูอย่าลืมฝากกดติดตามทั้งคู่เลยนะครับผมก็ท้ายนี้คลิปนี้
ครับ
ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ขี่แล้วผมต้องลองก่อนนะมีโอกาสต้องจัดเลยพี่
ใช่ใช่ไหมครับอืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้ขี่แล้วไงเพราะว่า
มันไม่มีโอกาสพี่ อันนี้แบบพูดหลังไมค์เลยแบบว่ามันไม่มีโอกาสหรอก
อืม ใช่ คือมันคือมันไม่มีโอกาสได้ได้ขี่แล้วคือผมผมก็เคยขี่นะ เอ็ม แปด M M เอ็ม
อ่า
ห้า M เอ็ม แปด เอ็ม สิบหก อะไรก็แล้วแต่
เอ้า
Twin Cam ผมขี่บ่อยมาก
ลืมคัดเลยเดี๋ยวผู้ชมเลยรู้เบื้องหลังเลย
อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็เนี่ยคือผมขี่บ่อยมากถือว่าเป็นเบื้องหลังให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันคือคันนี้ผมตื่นเต้นจริงนะคือตั้งแต่มีมีมีข่าวว่าผมจะได้เข้ามาเนี่ยตั้งแต่แบบจะจะได้มีโอกาสได้รถคันนี้เข้ามาคือผมไม่ไม่ต้องคิดเยอะเลยผมบอกเลยพี่ถ้าพี่แบ่งปันผมพร้อมรับเลย
อ่ะ จริงครับพี่ อ่ะอ่ะ เออจริงพี่ เพราะว่าอันนี้แบบเราเราก็พูดแบบ
ใช่ คือเท่าไหร่ผมก็จ่าย
คือมัน
เอาง่ายเลย
มัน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 พูดง่ายๆว่ามันไม่มีอีกแล้วพี่
ใช่
มันเป็นของชิ้นเดียวที่มีอยู่ในไทย แล้วก็ที่สำคัญอ่ะเราเราอาจจะมโนแต่ผมว่าไม่มีใครที่จะมาต่อทะเบียนหรือว่าแบบอยู่ดูรักษารถขนาดเนี้ย
คือเอาง่ายเลยคือผมไม่รู้หรอกนะท่านผู้ชมนะผมไม่รู้หรอกว่าในไทยจริงๆแล้วคือมันมีอยู่กี่คันนะแต่แต่คือมันอยู่ที่นี่คันหนึ่งอะซึ่งคันต่อไปผมไม่รู้แล้วเพราะคันนี้มันสภาพจบ
อ่า ใช่
นะ
จริงๆเราก็เอา
คือจริงๆอะคือตอนแรกที่คุยกับพี่อ้นนะคือบอกเลยว่าคันนี้จะเก็บ
เออผมอยากได้
คือผมพูดเลยนะว่าจะเก็บ
ผมอยากจะได้เก็บไว้ขี่กันสองคนเออมันผัดกันไว้เก็บเออเผื่อพี่ขี่ผมขี่
ใช่ เออ คืออย่างน้อยคือมันเอาไว้คือไม่ต้องอะไรคือเอาไว้ประดับร้านก็ก็พอแล้ว
อืม
เราไม่ได้แบบจะต้องแบบนั้นเลยแต่ว่าคือถ้าแบบมีมีคนไหนที่เป็นเนื้อคู่จริงพร้อมแบบเอาไปดูแลต่อคือเราก็ยินดีนะครับผมก็คือส่งรถที่สภาพปิบๆแบบนี้ให้ไปเลย
อ่ะ อืม
นะครับแต่ก่อนที่จะให้เราก็ขอสักหน่อยนะพี่อ้นนะ
อ่ะได้เอาเอาเลยพี่
อ่ะ
อันนี้แบบก็เหมือนหลังไมค์เลยเนาะ ลองจัดสักรอบหนึ่งขออนุญาต
คือท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมผมสตาร์ทตึ้งเดียวติดเลยนะ
อ่ะ
อันนี้คือผมบอกเลย Evo แปดแปดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
อืม
คือสตาร์ทครึ่งเดียวติดอ่ะ
ผมยังประ ผมประทับใจเลยนะพี่อะ
แล้วคือผมเนี่ยผมไม่ทำเลยนะผมไม่บิดไม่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 เร่งไว้ด้วยนะปกติเวลาคาบูเนี่ยมันต้องเร่งไว้หน่อยเห็นไหมนี่ผมปล่อยเลยเห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้ อันนี้แบบหลังไมค์เลยครับ แบบ
ไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือสดๆนะครับ
แบบแบบอันนี้ อันนี้ท่านใช้คำว่าเป็นเอ็นเครดิตแล้วกัน
ใช่
ยังไงก็เดี๋ยวคงให้พี่พีขอลอง test สักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขอตัวลากันไป
ใช่ผมจะขี่ขี่แป๊บเดียวแล้วท่านผู้ชมนะก็คือเอาให้แบบผมอยากซึมซับบรรยากาศเพราะผมคิดว่าคันนี้ถ้าผมลงถ้าผมประกาศแล้วผมขายคืออยู่ไม่นานแน่นอน
ครับ ครับพี่พีครับโชคดีนะครับฝาก test สักหนึ่งรอบในลานเฉยๆครับพี่พีจะ
ครับผม ได้ได้ได้
test ในลานสวัสดีท่านผู้ชมแทนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจากกันไป
สวัสดีครับผู้ชมครับผม